คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
เฮ้ย Robux หมดทำไงดี Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบัคบริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย ลาวาบัค
สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ map ที่มีชื่อว่า Speed draw นั่นเอง ยูฮู ถามว่าทำไมวันนี้ไม่ได้ Speed draw เดี๋ยวบอกจะเลิกเล่นแล้ว มันเกิดจากที่Pixel Painter มันเข้าไปเล่นไม่ได้เว้ย ก็ไม่รู้ว่าทำไมคือแบบว่าพยายามกดเข้าไปหลายรอบแล้วมันก็ เข้าไม่ได้อะแกมันเข้าไปวาดมันเข้าไปแข่งไม่ได้ มันบอกว่าเชื่อมต่อมันก็หลุดออกมาทุกคน เออนั่นแหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาวาดแข่งให้มีแต่สีส้ม เอาดีๆคือไม่อยากกลับมาเล่นเลย เพราะว่าแบบคนในเกมนี้มันชอบกักคะแนนอะโอเคโจทย์มาแล้วค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลย สีส้ม เย็น กูว่าแล้วมันต้องได้โจทย์นี้ สีส้ม บัตรโจทย์เป็นเย็นว่า should I do คะตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำไงเลยอะสีส้มอะมันจะอะไรมันจะเย็นได้ยังไงวะสีส้มเนี่ยกูถามจริงเอ้ยเย็นตอนเย็นตอนเย็นโอ้โหแกมันคือเย็นในภาษาบ้านเขาคือเย็นอะแต่บ้านเราตอนเย็นก็คือเย็นอะคือแบบมันตอนเย็นอะคือคิดไม่ออกจริงก็คือน้ำเย็นไหมเย็นเย็นว่าเย็นเย็นไม่เอาวาดน้ำแล้วกันนะวาดน้ำเย็นไปแบบ feel อุ้ยไม่ทัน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 จริงไม่ทันจริงน้ำส้มแบบเย็นอร่อยมาก เย็นคือดูแล้วรู้สึกแบบร้อนค่ะ ไม่เย็นหรอกแต่ว่าวาดเป็นน้ำส้มก็คือเท่ากับเย็นเย็นน้ำแข็งเนี่ยเออทำไมโจทย์แบบนี้ไม่ออกตอนกูวาดสีฟ้าวะเฮ้ยแกฉันแบบ ฉันปวดเฮดเลยฉันปวดท้องมากๆเลยแต่ขอให้สองแล้วกันนะเป็นน้ำแข็งที่แบบว่าโอ้เย็นเย็นหรือกลัวเนี่ยแอบกลัวเลยหรือเปล่ามีความแบบแอบกลัวนะอ่ะฉันให้สองเหมือนกันก็คืออันนี้คืออะไรไอติมน้ำแข็งโดนหน้าเย็นสภาพหน้าคนเย็นหน้านี้ จะร้องไห้เนี่ยอันเนี้ยเย็นจริงอันเนี้ยอะให้3เลยเย็นแอนดี้ Who is Andy คะดูหนาวจริงแหละแกตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอะไรเอ่ยอะให้2แล้วกันอะเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> หนาวแหละเออเนี่ยกองไฟนี่หนาวเออให้3เลยเนี่ยเย็นอันนี้เย็นจริงฤดูแบบหนาวส่วนกูอะไรมันก็เย็นป้าแบบน้ำเย็นน่ะแบบน้ำเย็นอะแกน้ำเย็นคือน้ำส้มกินไรเย็นเห็นป้ามันมีแบบไอน้ำด้วยอะแล้วแบบแม่งเย็นไงแกน้ำส้มเย็นจริงผู้ชนะคือ เราจริง เฮ้ยแต้มเดียวแกน้ำเย็นน่ะเออน้ำเย็นนะเว้ยยังมีคนเข้าใจว่ะวิขอบคุณที่โหวตให้นะน่ารักกันมากแกน้ำเย็นฉันเป็นไงล่ะขาดแค่แต้มเดียวแต้มเดียวเป็นการแบบว่า comeback เข้ามาเล่นแบบว่าแบบนี้ตึ๊ดตึ๊ดเอ้ยตื่นเต้นสัตว์ประหลาดเอ้ยสัตว์ประหลาดสีส้มมีอะไรบ้างวะทุกคนคือคิดไม่ออกจริงว่าอะไรดีวะสัตว์ประหลาดสีส้มคิดไม่ออกนะสัตว์ประหลาดสีส้มจะเป็นอะไรอะอายที่หลังก่อนมาพี่กอยคะนี่สีน้ำตาลหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะมันคือสีส้มเข้มเนาะมีตัวอะไรได้บ้างวะทุกคนก็วาดเป็นสัตว์ประหลาดไปเฉยๆก็ได้ปะเออ อุ๊ยเนี่ยสัตว์ประหลาดจริงแกน่ากลัวมากแบบโผล่มาจากอะไรสักอย่างอ่ะเออแล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดเนาะเออแบบสัตว์ประหลาดลาวาไหมเออได้จริงสวยอุ๊ยสวยนะชอบไป3ดาวเลย feel แบบว่าแมงมุมแต่แบบว่ามีแบบขาเป็นใบมีดเออสวยดีสัตว์ประหลาดแต่ว่าแบวนิดนึงนะเนี่ยหน้าแบบไม่น่ากลัวแต่น่ารักดีอุ๊ยอันนี้เป็นแบบว่าเซวิลนะคะไม่เชิงสัตว์ประหลาดนะเขาก็เป็นแบบว่า เออไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดมากูก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะให้3เลยอ่ะเนี่ย สัตว์ประหลาดจริง โผล่จากลาวา น่ากลัวมาก ชื่อไม่รู้คิดเอาเอง เหมือนตานะเหมือนตาสองข้างนะเอาร้องไห้อะร้องไห้ทำไมสัตว์ประหลาดอะไรสัตว์ประหลาดร้องไห้เอาไป1ค่ะ ไม่ได้อุ๊ยอันนี้แบบอุ๊ยแอบหลอนเหมือนกันนะดูไปดูมาก็แอบหลอนนะ ขอให้2ละกันอะมีแบบนี่เข่าหรือเปล่าหรือหูหรือโบหรืออะไรใดๆไม่มีใครรู้เป็นความลับ และผู้ชนะก็คือ ตราอุ๊ยขอบคุณค่ะ น่ารักกันจริงๆเลยขอบคุณที่โหวตให้แกมันสวยจริงเว้ยโชว์ต่อไปกันเลยนะคะอุ้ยแบบแกแล้วใคร add มาเนี่ยใครมัน add มาเยอะแยะเลย เรารู้จักกันหรอ add มาเป็นเพื่อนกันเรารู้จักกันหรือเปล่าขออะไรที่แบบเข้ากับสีส้มคุกกี้โอ้โหบอกเลยว่าโคตรเข้ามาน้องหนูคุกกี้รสส้มเริ่มเอาแบบพื้นหลังสีอ่อนๆพี่กรณ์นี่สีเหลืองหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะนี่สีส้มอ่อนได้หรอจริงๆก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยสีส้มอุ้ยอันนี้ก็ออกน้ำตาลอยู่เด้อก็คือสีส้มนั่นแหละ แก แล้วคุกกี้ฉันคือน่ากินจริงไงคุกกี้ของจริงเนี่ยโหวตเลยจริงสีส้มนะไม่มีสีอื่นนะนี่คือสีส้มสีส้มอุ้ยคุกกี้น่ารักมากขอให้2ดาวแล้วกันเหมือนแบบว่าอบไม่สุกอะไรเงี้ยอบแบบอบแล้วแบบสุกแค่ด้านนอกข้างในไม่สุกก็มันอาจจะเป็นคุกกี้แบบรส white choc หรือเปล่าไม่รู้แต่ขอให้1 FC พี่ค่ะขอบคุณนะคะงั้นขอให้1ออรอเล่นให้2ค่ะ ขอบคุณที่เป็น FC กันนะคะโอ้ยนี่ไม่ใช่คุกกี้ลูกนี่มันอะไร นี่มันหน้าคนหรือเปล่าขอให้1ละกันนะ report ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อุ๊ยอันนี้น่ารักแต่ขอให้2ละกันนะเหมือนชานมไข่มุกเลยอะเออน่ารักดีน่ารักดีแก นี่มันคัพเค้กไม่ใช่คุกกี้แต่สวยขอให้1ละกันนะคือไม่ใช่คุกกี้อะเฮ้ยเนี่ย This is cookie This is cookie โอ้ยคุกกี้คุกกี้ feel แบบรสสาหร่ายทะเลที่แบบว่าใส่แบบว่าโรยพริกไทยและโรยสาหร่ายเล็กน้อยและผู้ชนะก็คือตะเดเอ้ยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่คุกกี้แกให้20ได้ยังไงมันไม่ใช่คุกกี้มันคือคัพเค้กกูดิคุกกี้ล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าที่ไม่ใช่เกมนี้อีกต่อไปแกแล้วดูนี่มันคัพเค้กแกเนี่ยมีเชอร์รี่ด้านบนเนี่ยอะไร มันไม่ใช่คุกกี้มันคือคัพเค้กเนี่ยคุกกี้ ไปละไม่เล่นละลบทิ้ง
มาเฟียหาดใหญ่โหดมากๆมาเฟียหาดใหญ่มีปืนมี RPG มีรถถังลูกหนี้คนไหนยืม